ดิฉันนางสาวบุณณดา ธีรทัศนานนท์ รหัสนิสิต 6210552129
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Nichar WONGPIENKIT รหัสนิสิต 6110551414 ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานในหัวข้อเรื่อง การตรวจจับฝุ่นละอองในอากาศด้วยไฟฟ้าแรงสูง หรือ Dust Detection with High Voltage Cables โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาโครงงานคือ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วินัย พฤกษวรรณค่ะ สำหรับเนื้อหาในการนำเสนอนะคะ จะประกอบไปด้วย 1. ฝุ่นละอองในอากาศ 2. PM 2.5 3. ผลกระทบ 4. เกณฑ์ดัชนีคุณภาพอากาศ และ 5. การตรวจจับฝุ่นละอองด้วยไฟฟ้าแรงสูงค่ะ เนื่องจากในปัจจุบันนะคะ มลพิษทางอากาศยังคงมีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนทั้งทางตรงและทางอ้อม ซึ่งหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดมลพิษนะคะ ก็คือตัวของฝุ่นละอองค่ะ โครงงานนี้จึงจัดทำขึ้นเพื่อต้องการที่จะศึกษาในเรื่องของการวัด วิเคราะห์ และควบคุมปริมาณการแพร่กระจายของฝุ่นละอองในอากาศค่ะ ประเภทของฝุ่นละอองในอากาศนะคะ สามารถจำแนกได้เป็น 2 ประเภทตามลักษณะการเกิดค่ะ คือ 1. ฝุ่นละอองปฐมภูมิ คือฝุ่นที่เกิดจากการปล่อยจากแหล่งกำเนิดโดยตรง เช่น ฝุ่นจากกระแสลม ควันไฟ หรือว่าเขม่า และ 2. ฝุ่นละอองทุติยภูมิ คือฝุ่นที่เกิดขึ้นหลังจากการทำปฏิกิริยาต่างๆ ซึ่งโดยส่วนมากจะเกิดจากโรงงานเป็นหลักค่ะ ฝุ่นละอองหมายถึง ฝุ่นรวม คือฝุ่นที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางตั้งแต่ 100 ไมครอนลงมา และฝุ่นขนาดเล็กหรือ PM10 คือฝุ่นที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางตั้งแต่ 10 ไมครอนลงมาค่ะ ซึ่งฝุ่นขนาดเล็กจะมีอันตรายต่อสุขภาพมากกว่าฝุ่นรวม เนื่องจากฝุ่นขนาดเล็กเนี่ยสามารถเข้าไปยังระบบทางเดินหายใจ และลงไปลึกถึงระดับปอด เก็บสะสมแล้วก็จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพในที่สุดค่ะ ดังนั้นจึงได้มีการกำหนดค่ามาตรฐานฝุ่นขนาดเล็กแบ่งออกเป็น 2 ชนิด คือ PM10 และ PM2.5 ค่ะ
โดยฝุ่น PM 2.5 นะคะ คือสารอนุภาคที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางน้อยกว่า 2.5 ไมครอน โดยแหล่งกำเนิดสำคัญนะคะ มาจากกิจกรรมของมนุษย์ อย่างเช่นการเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิลในโรงงานไฟฟ้า โรงงานอุตสาหกรรม หรือการใช้ยานพาหนะที่เป็นน้ำมันดีเซลค่ะ และนอกจากนี้นะคะ อนุภาคบางส่วนเนี่ยเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ อย่างเช่น ฝุ่นละอองทางชีวภาพ หรือว่าไบโอแอโรซอลอย่างแบคทีเรียหรือว่าไวรัสค่ะ โดยที่ฝุ่น PM 2.5 นะคะ มีผลทั้งทางด้านสุขภาพและสิ่งแวดล้อมค่ะ ผลต่อสุขภาพนะคะ เนื่องจากที่มีขนาดเล็กนะคะ จะสามารถผ่านระบบทางเดินหายใจเข้าไปได้ลึกถึงระดับถุงลมปอดไปจนถึงระดับเซลล์ในร่างกาย โดยจะทำการสะสมไม่สามารถขับออกจากร่างกายโดยการหายใจปกติได้ค่ะ อนุภาคบางตัวนะคะ ยังเป็นสารก่อมะเร็งหรือว่าสารก่อกลายพันธุ์ สามารถเร่งให้เกิดการสร้างอนุมูลอิสระ ทำให้เกิดการทำลายเม็ดเลือดขาวในปอด ส่งผลเสียหายอย่างฉับพลันต่อปอดได้ค่ะ และผลกระทบในทางด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ จะทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นลดต่ำลง ส่งผลกระทบต่อวัตถุและสิ่งก่อสร้างค่ะ เนื่องจากสมบัติทางกายภาพและเคมีที่ต่างกัน อย่างเช่นการสึกกร่อนของโลหะ หรือว่าการทำลายผิวหน้าของสิ่งก่อสร้างค่ะ โดยนี่นะคะคือเกณฑ์ดัชนีคุณภาพอากาศของประเทศไทยค่ะ สามารถติดตามค่าอากาศประจำวันได้ทาง www ของ Air4 Thai หรือว่าทางแอปพลิเคชันได้ค่ะ โดยนะคะถ้าค่า PM 2.5 มีค่าอยู่ที่ 51-90 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร จะเริ่มส่งผลต่อทางสุขภาพ ไม่ควรทำกิจกรรมกลางแจ้งค่ะ และเนื่องจากที่เราเป็นนิสิตในวิศวะไฟฟ้าสาขากำลังนะคะ เราได้สนใจในการตรวจจับฝุ่นละอองในอากาศด้วยไฟฟ้าแรงสูง เป็นการนำความรู้ในเรื่องของวิชาวิศวกรรมไฟฟ้าแรงสูงมาใช้ค่ะ โดยหลักการที่เราใช้นะคะคือทฤษฎีไฟฟ้าสถิตค่ะ โดยไฟฟ้าสถิตนะคะ คือปรากฏการณ์ที่ปริมาณประจุไฟฟ้าขั้วบวกและขั้วลบบนผิววัสดุเนี่ยมีไม่เท่ากัน ประจุจะแสดงในรูปแบบของการดึงดูดกันผลักกันหรือว่าการเกิดประกายไฟค่ะ โดยจะทำให้เกิดปรากฏการณ์ต่างๆ เช่น ประจุไฟฟ้าสถิต หรือการตกตะกอนเชิงไฟฟ้าสถิตค่ะ จากหลักการดังกล่าวนี้นะคะ ได้นำมาพัฒนาใช้ในการทำเครื่องมือวัดวิเคราะห์ฝุ่นละอองล่องลอยในอากาศไฟฟ้าสถิต อย่างเครื่องฟอกอากาศค่ะ
จากหลักการไฟฟ้าสถิตข้างต้นค่ะ ก็ได้มีการนำมาประยุกต์ปรับใช้กับในเรื่องของการดักจับฝุ่นละออง จนเกิดเป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่าเครื่องฟอกอากาศเกิดขึ้นค่ะ ซึ่งเป็นอุปกรณ์หลักที่จะทำการศึกษาในโครงงานนี้นะคะ โดยในระบบค่ะก็จะประกอบด้วยอุปกรณ์หลักๆ คือ เส้นลวดประจุลบและแผ่นเพลทโลหะประจุบวก ต่อเข้ากับศักย์ไฟฟ้าแรงสูงค่ะ เมื่ออากาศที่มีฝุ่นละอองปะปนอยู่ผ่านเข้ามา ก็จะเกิดการแตกตัวเป็นไอออน และถูกดักจับกับแผ่นโลหะด้วยแรงทางไฟฟ้าหรือแรงคูลอมบ์ทำให้อากาศที่ผ่านออกมาเป็นอากาศที่บริสุทธิ์ค่ะ ขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ